ทุกอย่างเลยนะจ๊ะ นะคะปวดหลังก็จะหาย เอวอะไรเนี่ยหอบก็จะหายอุทิศบุญให้ผึ้งนะจ๊ะหอบนะจ๊ะ ค่ะแล้วก็แมลง
อืม
พระคุณเจ้าชอบฆ่าแมลงด้วยเห็นกันไม่ได้เลย
เห็นกันไม่ได้ยุงไม่ได้
จ้ะ
ปืดปืด
ทั้งปืดปืดทั้งช็อตทั้งตบบี้
เป็นไงชัวร์ปะ ก่อนบวช ไม่ตอนบวชก่อนบวช
ก่อนบวช
มันเซียนอยู่แล้ว
กรรมก็มาตามส่งผลตอนบวชนะจ๊ะเพราะว่าพระก็บาปได้
เออตามตอนตอนตอนบวช ได้ครับก็ได้ได้
บางทีเป็นพระก็ยังฆ่ายุงเลยนะ
มันบางทีเผลอเอาเหมือนกันกัดเจ็บโหหรืออ้าวตายห่าลืมไปแล้วล่อไปแล้ว
อ่า
เลือดติดมือแดงเลย
เออ
ลืมไป
พระคุณเจ้าอุทิศบุญให้เขานะคะวันนี้
จ้า
เอาหายหมดวันนี้เนาะ
เนี่ย เนี่ยจะขอความร่วมมือไอ้เรื่อง คุณปณิพันธ์เนี่ยทำไงดี
แล้วก็ให้พระปราโมทปริสุทธโธคือพระคุณเจ้าได้นำมาสร้างบุญกับที่นี่
แล้ว
พระคุณเจ้าหนึ่งหมื่น จาตุรน
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
คุยกันแล้ว
นะคะ
ตอนนี้เงินมันไม่มีจะทำไง ขอยืมอาจารย์ก่อนนะ
อ้าว
กองกลาง
จะมายืมเงินของอาจารย์
กองกลาง ห้าพันห้า
ไปไปมามาจะมายืมเงินอาจารย์ซะแล้ว
แต่ชัวร์
นะคะ
แน่นอนวันจันทร์
ก็บอกว่าให้เขาเอาเงินจำนวนนั้นมาไงเก้าพันกว่าบาทเนี่ย
มันอยู่ในแบงก์กรุงเทพมันมาไม่ได้
อ้าวถ้าอยากจะได้ก็ต้องเอาจำนวนนี้มาแล้วอาจารย์จะให้เช็คอาจารย์ไป เช็คสั่งจ่ายชื่อคนนี้นะ
อืม
นะ
เช็คเงินสด
เช็คสั่งจ่ายชื่อคนนี้
ปริพันธ์
นะจ๊ะอาจารย์จะสั่งจ่ายชื่อคนนี้เท่านั้น
พรุ่งนี้มาทันไหม
ทัน ได้ตกลงพระมานี่มาขอเงินโยม
ทั้งขอทั้งให้
ทั้งขอทั้งให้ไอ้เรื่องให้มันยังมาไม่ถึง
แต่วันจันทร์ถึงแน่นอน
อ่ะก็จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นไงถ้าปิดผิวทุกคนตายหมดบอกเงี้ย
อืม
ปาริพันธ์ก็ตายจาตุรนต์ก็ตายพระคุณเจ้าก็ตาย
ไม่ไม่บิดผิวอยู่แล้วเพราะว่า
ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งเบี้ยว เงินจำนวนนี้เป็นเงิน ต้องเอามาคืนคนละหมื่น
คุยแล้วเป็นคนละหมื่น
คุยแล้วใช่ไหม
คุยแล้วคุยแล้ว ก็ตกลงเดี๋ยวพรุ่งนี้มา
แม่ จ้ะต้องมานะมาแต่เช้า
มาแต่เช้า
เอาเงินจำนวนนั้นมานะจ๊ะถ้าไม่เอาเงินจำนวน เก้าพัน กว่าบาทมาไม่ให้ไปนะ ก็เมื่อเมื่อวันก่อนโทรมาบอกว่ามีแล้วไงหมื่นสอง
มันมาเอาอีกรอบในในหมื่นห้า
อ่า ทีนี้ต้องเห็นชื่ออาจารย์อุบล
โอเคได้
นะ ให้เช็คเนี่ยสั่งจ่ายชื่อเขาเลย คุณจะเอาไป ทำวิธีไหนเขาเอาไปเข้าบัญชีคุณแล้วคุณก็ถอนออกมาไปดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมาย นะจ๊ะ บอกว่าให้บอกชื่ออาจารย์อุบลก็ไม่บอก
พูดกัน ปริพันธ์นี่พูดยากยาก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยววันจันทร์จะพูดง่าย
แข็ง อืม
นะจ๊ะ
อ่าโอเค
อ๋อตกลงมาวันนี้จะมายืมเงินอาจารย์ว่างั้นนะ
ไม่ยืมไม่ยืมไม่ได้ไม่ได้คนละสามหมื่นนะอาจารย์
แหมพระคุณเจ้าอ้าวไปไปขุดต่อ นมัสการ นะคะเหล้าบุหรี่เบียร์ นะคะ เอ่อเปิดโรงเล่นการพนันได้มาจากการถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เพราะว่าพระองค์และพิสูจน์ได้ในวันนี้นะคะก็คือหลวงพ่อฤาษี เอาธรรมะที่พระพุทธองค์สอนท่านมาบอกอาจารย์อุบลว่าถ้าบริสุทธิ์นิมนต์นั่งค่ะ พระคุณเจ้าใช้ไมค์เลยค่ะ อ้าวฟัง ขอทุกท่าน ค่ะเป็นยังไงบ้างคะหลวงพ่อ
ก็ อ่าหาย
ใกล้ๆ
อ่าหายร้อยเปอร์เซ็นต์
หายร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยวันนี้
จริงอะ
จริงๆอ่าที่หอบแล้วก็ที่ปวดปวดหลังแล้วก็ที่ชาชาหัวอยู่หายเลย
อะไรบ้างหอบ ค่ะ หายเลย
หายเลยต่อมาสองต่อหายเลย
หายเลยต่อไม้ขึ้นเทกันใหญ่เลย หายตอนไหนคะ
โอ้ยากมาก
หายตอนไหน
หายต่อหลังเนี่ย
นึกว่ามาหายตอนมามานั่งนี้หายก่อนใช่ไหมคะ
หายก่อนหายก่อน
โอ้สาธุกับพระคุณเจ้าหน่อยค่ะ ตกลงหายร้อยเปอร์เซ็นต์
หายร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าไม่เจอ
ก็บอกแล้ววันนี้ขอบารมีพระพุทธองค์ไง
แต่ไม่เปลี่ยนแปลงจตุรงกาหลวงพ่อก็เริ่มหนึ่ง
ค่ะ เปลี่ยนไม่ได้เพราะนี่เป็นปาฏิหาริย์ของพระพุทธองค์
อ่ะเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนได้อ่าเปลี่ยนไม่ได้
ก็นี่ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นปาฏิหาริย์แรกคือหายทุกอย่างถ้าพระคุณเจ้าผิดสัจจะพระคุณเจ้าจะแลกด้วยชีวิตแม้จะได้เงินมาก็ตามนะจ๊ะ
ก็กล้ารับรองแล้วหัวกะโล้นพระสีเหลืองเนี่ย ถึง ยังไงก็ชัวร์โอเคเลยสาธุคนลุกสู้นะโอ้โห
การที่เราจะรักษา ให้หายโดยสิ้นเชิงเนี่ยนะครับ นะฮะต้องอาศัยการเปลี่ยนกรรมของเราด้วย ถ้าเผื่อเรามารับการรักษา แต่จิตใจเราก็ยังตกต่ำอยู่เหมือนเดิมเราเครียดเราอะไรต่ออะไรของเรานะฮะไม่มีความสงบ มันก็ รักษายากหน่อย เพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนกรรมของตัวเอง นะฮะเมื่อเราต้องมาแล้วก็ทำจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ พลังงานพีระมิดช่วยให้จิตใจ สงบได้ครับนะช่วยให้สงบได้ แต่ในใจของเราเนี่ยเราต้องมีความตั้งใจว่าเราจะเปลี่ยนตัวของเราเราจะไม่ไปทำสิ่งที่ไม่ดีเราต้องรักษาศีลให้สมบูรณ์แบบนะครับ เเราต้องขจัดกิเลสของเรานะฮะให้มากที่สุดเราถึงจะเปลี่ยนกรรมของเราได้ นะฮะเมื่อเรามีความตั้งใจเราเปลี่ยนกรรมของเราเนี่ย การรักษาโรคจะเกิดขึ้นได้ทันทีทันใด นะฮะเพราะว่ากรรมมันหมดไปครับกรรมมันหมดไป เราก็ไม่ต้องมีอาการ มีกรรมหรือมีโรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้น
แม้แต่ร่างกายเป็นที่รักของนางสิริมายิ่งกว่าสิ่งใดทั้งหมดก็ไม่ปรากฏว่านางสิริมานำไปได้ ขอบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายจงอย่าเมาในกายของตน จงอย่าเมาในกายของบุคคลอื่นคือจงอย่าปรารถนาตนจงมีความรู้สึกว่าร่างกายที่เราอาศัยอยู่นี้ แม้จะเป็นแต่เพียงเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราว ในที่สุดสภาวะร่างกายของเราก็จะเหมือนนางสิริมา แม้แต่ร่างกายของบุคคลอื่นคนอื่นที่ยืนล้อมอยู่นี่ทั้งหมดก็จะต้องมีความปรากฏเช่นเดียวกัน ฉะนั้นขอเธอทั้งหลายทั้งหมดนี้นั้นจงอย่าสนใจในร่างกายของเราด้วย อย่าสนใจในร่างกายของบุคคลอื่นด้วยแล้วก็อย่าสนใจในวัตถุธาตุทั้งหลายในโลกด้วย เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ได้ช่วยให้เราเป็นสุข ไม่ได้เป็นสมบัติอันจีรังยั่งยืนอะไรของเรา ไม่ช้าเราก็จากไป ถ้าจิตใจของเรายังหลงไหลใฝ่ฝันอยู่ในร่างกายเราก็ดี ในร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีในวัตถุวัตถุธาตุทั้งหลายอื่นใดก็ดี ในที่สุดนี้เราก็จะต้องไม่พ้นทุกข์จะต้องเวียนว่ายตายเกิดมาประสบกับความทุกข์อย่างนี้อีก ถ้าเราวางภาระคือไม่ต้องการจิตไม่ติดอยู่ในร่างกายเราก็ดี จิตไม่ติดอยู่ในร่างกายของบุคคลอื่นก็ดี ไม่ติดอยู่ในวัตถุธาตุใดๆอื่นก็ดีเพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ปกติก็มีความสกปรก แล้วในที่สุดเมื่อถึงเวลาสลายตัวก็ต้องปรากฏกับสภาวะเป็นอย่างนี้ ครั้นมาองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศจบ ความจริงเทศมากกว่านี้ พระองค์นั้นก็ได้บรรลุอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลสูงสุดในพระพุทธศาสนา รวมทั้งคนที่มาห้อมล้อมดูองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลานั้นก็มีสภาพเดียวกัน ต่างคนต่างก็เป็นพระโสดาสีทาคาอนาคาอรหันต์เป็นจำนวนมาก นี่แหละบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค เรื่องการพิจารณาศพหรืออสุภสัญญา สำหรับในวันนี้นำบุคคลตัวอย่างมาเล่าสู่กันฟัง เพราะการปฏิบัตินี้ต้องอาศัยเรียนแบบ ถ้าเราปฏิบัติโดยการไม่ลอกแบบมันก็เอาดีอะไรไม่ได้ ถ้าว่าท่านนั้นหลายฟังไปแล้วก็คิดไปพิจารณาไป เห็นว่าร่างกายของคนทุกคนมันมีแต่ความสกปรกโสมมหาความดีอะไรไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอวัยวะบางส่วนที่มันหลัง คือว่าส่วนบางส่วนที่มันหลั่งไหลมาจากร่างกายเช่นอุจจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำเสลดน้ำลายเป็นต้น มันอยู่ในร่างกายของคนที่เรารัก ถ้าเรามีความรักคนประเภทนี้ก็ชื่อว่าเรารักถุงอุจจาระเคลื่อนที่นั่นเอง อรบรรดาท่านทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะเวลาหมดแล้ว ต่อแต่นี้ไปขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จงพากันดำรงอิริยาบถตามอัธยาศัย จะใช้คำภาวนาและพิจารณาอย่างใดก็ได้ตามอัธยาศัย
ไอ้เรื่องให้มันยังมาไม่ถึง
แต่วันจันทร์ถึงแน่นอน
อ่ะก็จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น